สวัสดีครับ ผมนายถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นนะครับครับวันนี้นะครับสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นของเราก็จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับสามมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นของเราก็จัดกิจกรรมในวันที่สองมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยภาคเช้าก็จะมีกิจกรรมนะครับลงนามถวายพระพรนะครับ และก็ภาคสายก็จะเป็นกิจกรรมโครงการกศน.ทำความดีด้วยหัวใจใส่ใจสุขภาพเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
กศน.ขอนแก่นทำดีด้วยหัวใจเฮ้
พระเป็นศักดิ์ศรีของชาติ ประทับพระราชอาณเบื้อง
ซึ่งกิจกรรมก็จะประกอบด้วยการบริจาคโลหิตของท่านผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานักศึกษากศน.จำนวนประมาณหกร้อยคนนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและก็ กิจกรรมให้ครูผู้บริหารนักศึกษากศน.มีส่วนร่วมในการทำความดีด้วยหัวใจซึ่งก็เป็นการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติตลอดทั้งเดือนนะครับซึ่งกิจกรรมในเดือนนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินะครับหนึ่งกศน.ตำบลหนึ่งต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเราจะจัดกิจกรรม ทุกปีนะครับต่อเนื่องปีนี้ก็เป็นปีที่สามนะครับเพื่อที่จะน้อมนำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักศึกษากศน.ผู้บริหารกศน.ทำกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจครับ
นางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาบรมราชินี